มงคลที่เจ็ด พหุสัจจัญจะ การตั้งใจฟังโดยมาก การจะเป็นพหูสูตรนั้นไม่ยาก คือฟังมากหลายหนจนคุ้นหู ฟังธรรมะทุกวันจากเจ้ากู จะได้รู้หลักธรรมย้ำมงคล พหุสัจจะแปลว่า ความสดับมาก โดยอรรถะได้แก่ การศึกษา การศึกษานั้นย่อมเป็นของสำคัญ เพราะเป็นเหตุส่งเสริมบุคคลให้มีความรู้ความสามารถยิ่งขึ้น คนเราแม้จะมีเชาววัยไหวพริบมาแต่กำเนิดสักเพียงไรก็ดี แต่ถ้าขาดการศึกษา เชาววัยไหวพริบอันมีอยู่ก็เป็นหมัน ไม่ทำประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้น การศึกษาจึงเป็นของนิยมของคนทั่วไป บุคคลที่ปรากฏว่าเป็นผู้ซึ่งมีสติมีปัญญาอันเฉลียวฉลาดเฉียบแหลม จะเป็นสมัยใดๆก็ตาม ล้วนต้องเป็นผู้อยู่ในวงแห่งการศึกษาทั้งนั้น จะนอกไปจากนี้หาได้ไม่ แต่ถึงอย่างนั้นการศึกษาซึ่งจะสำเร็จเป็นความเจริญแก่บุคคล ยังต้องอาศัยบุคคล รู้จักใช้ให้สำเร็จประโยชน์ และปฏิบัติตนสมควรแก่ความรู้ พระพุทธภาษิตมีอยู่ กล่าวแต่ใจความได้ว่า บุคคลในโลกมีอยู่สี่จำพวก พวกที่หนึ่ง ศึกษาน้อย ทั้งไม่อย่างทราบเหตุผล เป็นผู้ปฏิบัติไม่สมควร พวกที่สอง ศึกษาน้อย แต่อย่างทราบเหตุผล เป็นผู้ปฏิบัติสมควร พวกที่สาม ศึกษามาก แต่ไม่อย่างทราบเหตุผล เป็นผู้ปฏิบัติไม่สมควร พวกที่สี่ ศึกษามาก ทั้งอย่างทราบเหตุผล เป็นผู้ปฏิบัติสมควร แล้วทรงติพวกที่หนึ่ง พวกที่สาม ทรงสรรเสริญพวกที่สอง และพวกที่สี่ ตามนัยยะแห่งพุทธภาษิตนี้ เป็นอันสำเร็จสันนิษฐานได้ว่า บุคคลแม้ประกอบด้วยการศึกษา แต่ไม่รู้จักใช้ความรู้ให้สำเร็จประโยชน์ และปฏิบัติตนไม่สมควร การศึกความศึกษาก็ไร้ผล ต่อรู้จักใช้และปฏิบัติตนดี จึงจะสามารถส่งเสริมบุคคลให้ยิ่งขึ้นไป พาหุสัจจะ ที่จัดเป็นมงคลนั้น ก็เพราะเป็นเหตุแห่งความสรรเสริญ และเป็นเหตุให้ละความเขลา ก้าวขึ้นสู่ความฉลาด ด้วยเหตุดังกล่าวแล้วนั้น สมเด็จพระบรมโลกนาถ จึงทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกที่เป็นผู้สดับ ย่อมละอกุศล บำเพ็ญกุศล ละกรรมอันมีโทษ บำเพ็ญกรรมอันปราศจากโทษ ย่อมบริหารตนให้บริสุทธิ์ เมื่อบุคคลผู้เจริญด้วยการศึกษา ถือปฏิบัติอบรมตนให้เป็นคนดีในไตรภพ กระทั่งเป็นคนบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงแล้ว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นมงคลยอดชีวิต เพราะเป็นเหตุให้บุคคลนั้นเจริญด้วยมนุษยสมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ ชื่อว่าดำเนินตนอยู่ในทางแห่งความเจริญ จัดว่าเป็นมงคลแก่ตนประการหนึ่ง ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คนมีปัญญา ประเสริฐกว่าคนโง่ที่มียศ มีชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ปราชญ์กล่าวว่าประเสริฐสุด